สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกผู้ทุกคน
สวัสดีจ้า
พอกันเทื่อเขาครับมื้อนี้ พ่อใหญ่แดงกับยายเขียว สีมาเฮ็ด ยองหมาน้อย
น้องหมาน้อยให้กิน
อ่า กับรุ่นใหม่คงสิบ่ฮู้จักดอกครับ ยองหมาน้อยเป็นจังไดวะติเออแต่เบิ่งเอา ปกติเขาก็ยองล่ะยองใส่น้ำ เอาน้ำมันแต่ตัวนี้ยายเขียวว่าบ่ต้องยองเอาตำเอาว่าซั่น
ตำ จะตำเอา
เออสิตำเอาแล้วก็ ใส่ ป่นปลาทู มีปลาทูน้ำปลาแดก หอมแล้วก็ เครื่องปรุงแป้งนัวเอาครับ ยายเขียวเฮ็ดไปยายเขียวเอาใส่แล้วก็
ใส่ใส่
ตำ
ตำเนาะ
อ่า
ใส่หมดนั่นแหละ
ใส่หมดใส่หมด ให้พี่น้องเบิ่งคักๆปกติ กับ
ขั้นนั่นละ
เอิ้นเอิ้นอาหารกับบ่แม่น มันเป็นอ่าเออเออ กับข้าวกับบ่แม่นมันเป็นอาหารว่าง แต่มีโอกาสก็เฮ็ดกินเด้อพี่น้อง เออ นี่ล่ะลองเบิ่ง มันสิสูญหายไปจาก บ้านเฮาคันบ่เฮ็ดให้เบิ่งคันบ่เฮ็ดกินน่ะ
เฮ็ดให้พี่ให้น้องเพิ่นก็ไป
อ่า
เฮ็ดเฮ็ด
ส่วนมากเด็กน้อยรุ่นใหม่ก็บ่บ่ทันฮู้หยังดอกมันกินได้บ่ใบไม้มื้อนี้ว่าซั่นได้ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว หน้าตาจะออกมาจังได นะครับ เอาละครับนี่ เบิ่งครับหลังจากตำแล้ว ละเอียดแล้วอ่ะตักมา
เลยเนาะ
เออ
อืมพอแล้วเนาะใส่เนาะ
อ่าตักมา บ่ตำกันเลยนะครับเด้อใส่ปั้นเอาหรือว่า
ขั้นเอา
คั้นเอา
ได้หมดละ
แต่ก่อนโบราณโบราณเท่ากับคั้นเอานั่นละ
อืม
ซุมื้อมันมีเครื่องทุ่นแรงหลาย บ่อยากคั้นกับปั้น หรือว่าตำเอาจังซี่ก็ได้ สะดวกกว่า บางทีก็ว่าโอ๊ยบ่กินดอกคันมันคั้นแบบว่าเออผู้สะอาดก็มีผู้บ่สะอาดก็มี เอา ตัวนี้ตำเอา ครับตำเอาให้ให้เห็นจ๊ะๆนี่แหละบ่มันคั้น นี่ครับ หลังจากตำแล้วเอาใช้น้ำแล้วก็มา มาใส่ กองเอามาใส่กระชอน กองเอาเอาแต่น้ำมันเด้อกากเหงื่อมันบ่ต้องเอา กินก็ได้คือกันนั่นแหละครับบ่หยังแต่ว่ามันสิบ่
สิ บ่แซ่บมันสิหยาเนาะ
เออมันสิหยา
เออ
อ่ะ นี่ครับกองเอากากมันออกเลยครับเด้อเอาน้ำใสๆมันไว้ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะน้ำใสๆอ่ะ ต่อไป
นี่มา เครื่องปรุงเนาะ
ตำ เอ่อเอาพริกใส่ป่นปลา นี่ล่ะ ป่นปลา ป่นแหลกเอาใส่นี่คนเข้ากัน อ่ะ ทำไปเรื่อยๆนะครับเด้อเบิ่งไปเรื่อยๆนี่มันเริ่มแข็งแล้วครับเริ่มแข็งแล้ว <laughs> เหนียวตุยเลย
แกะปลามาใส่เนี่ยพริกมันกระเด็น
เบิ่งเอานะครับเด้อ ลองเฮ็ดกินเบิ่ง
ใส่ปลาทูเด้อบัดนี้เด้อจ้า
เออเป็นอาหารว่างโบราณโบราณเฮา อ่านี่ แกะปลาทูใส่ ตำเป็นป่น เดี๋ยวสิได้ไปเรื่อยนะครับเด้ออ่า แต่จังหวัดเฮ็ดบ่คือกัน เออ
บางจังหวัดเพิ่นก็ตำป่นต่างหากเนาะเพิ่นก็จังมาแก้วเอาเนาะ
อืมตำบลต่างหาก
เออของเฮานี่ผสมไปเลยนะ
บางจังหวัดเพิ่นตำแล้วเพิ่นบ่ให้มันแข็งดอก
อืม
เพราะเอเดมันก็สดได้แล้ว แต่ตัวนี้เฮ็ดให้มันแข็ง มันสิเป็นตากิน ก็นี่ละ หมาน้อย
กินมาน้ำพ่อน้ำแม่เพิ่นว่ายาเย็นก็ว่าน้ำเพิ่นเนาะเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ
อืม
ใส่ปลาทู ใส่ปลาหยังก็ได้วันเถาะ
เป็นปลาหยังก็ได้บ่แต่ปลาทูหรอกมีปลาคอมีกบมีหยังก็
อืม
ก็ได้หรือว่าปลากระป๋องง่ายๆก็ได้ครับเอามา คนคนแล้วก็ลง
เอา
ตักมา
เอาไปเด้อ
อืม นี่นี่ อ่ะ
เออตักลงในกันเลย
อ่านี่ละ
ทูลงหัน
นี่ครับหมาน้อยคั้นหมาน้อยเพิ่นว่า
อีสานเอิ้นหมาน้อย
เออ
แต่ว่าภาคกลางเอิ้นหยังบ่ล่ะบ่ฮู้ดอกว่า
หมาน้อยคือกัน
มันเป็นของอีสานเนาะ
อืม อ่ะมาเครื่องปรุง
บัดนี้ก็ใส่ เป็นน้ำปลาแดกเด้อ
ใส่ไปเลย เข้มบ่ อ้าวใส่ไป
ใส่แป้งนัวลง
อ่า ใส่ไป คนบาดนี้ คนไปเลยคนมันแตกเข้ากันนั่น อ่า หลังจาก เอาปน ลงแล้วคนแล้วปนี้ก็สิเทใส่ถาด เทถาดบางๆนะครับ
เออเด้อเด้อเทลงในถาดให้มัน
อ่า
มันสิแข็งโตวันเถาะ
มาใส่มา อ่า เทมาเลยมาเลย ได้อยู่ได้อยู่เทมาเทมา
เดี๋ยว คน
เทไปทั้งหมดเออ นั่นละ หลังจาก เทอะไรเป็นยังไงครับ นี่ครับ ไม่ใช่เอาเข้าตู้เย็นประมาณสักสิบนาที อ่า มันแข็งตัวเอาหอมห้อยหนา
หอมห้อยหน่อย
อ่าสาระแหน่ห้อยหนาครับ
อะไรแม่หอมเปรย์
เออ
เครื่องหอมบันเถาะเอาใส่ไป
อืม เปิดเปิดเปิดตู้เย็น เยี่ยม อ่ะ นี่ครับ ปิดไว้อ่าสิบนาที เอาละครับ สิบนาทีผ่านไป
ใส่ตู้เย็นออกมาแล้ว
หลังจากนั้นเขาก็เอาออกมา อ่ะยายเขียวปาดเบิ้งผู้ชำนาญงาน นี่ครับสิปาดได้เบิ้งมันสิแข็งยังสี่ครับ
ปาดมาทางนี้ดีกว่ามั้ง
อ่าเอา ลักษณะมันเป็นยังสี่ แข็งแล้ว อ่า
ปาดคือ ไอ้ขนมอันไอ้
ข้าวเปียกปูน
เปียกปูนเออ
น่าลักษณะแบบเดียวกัน
เออ นี่กับมาจั่งซี่บัดนี้
ปาด อ่า
เออ โอ้จะมันงามค่ะ
นี่ครับ มันจะแข็งจังสี่ เดี๋ยวผมซีมันก่อนเด้อพี่น้องนะ
เอาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง โอ
โอ้โห
้
นี่ครับ
หน้าตาเป็นจังซี่เด้อ
หอมปลาทู โอ้ เสียบไปทางข้ามใหญ่ไปเลย
เออ พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเบิ่งเด้อ
หอมนะครับโอ้ มือนี่มันเป็นสิหมาน้อย เงินหมาน้อย อืม
โอ้
ยังแสบคือเก่า
อืม อืม
กินยำไหนยังแสบคือเก่าเห็นไหมครับนี่นี่ มันจะดินดินต้องแดงแดงดักแดกแดกกันสิ เป็นอาหารอาหารว่างนะครับเนาะ
อาหารคนอีสาน
แต่บางจังหวัดเพิ่นกะ เพิ่นกะกินกับเขาคือกัน แต่ว่าพ่อใหญ่เขียวไอ้แม่ใหญ่เขียวกับพ่อใหญ่แดงยังบ่ได้เคยจักเทื่อกินกับเขา
ไปกินเล่นๆสิ
เออเอามากินเลยเนี่ย กินกินกินอยู่เรื่อยอยู่ อืม
อืม แซ่บคือเก่าเนาะ
แซ่บ อืมมันนัว นัวบนปลาทู
คือกันกับขนมขนมเปียกปูนเนาะ
คือกันอืม
อืม
เป็นสมุนไพร <coughs> ก็
มามามากินนำกันโอ้จะมันแซ่บเบิ่งแหน่เอาคำใหญ่ๆโลด คุณน่ะ อืม อืม
อืม ดีๆนะพี่ ลองวะ มา ครับ
มาเด้อหล่ามาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้
มา
อย่างแซ่บเลย คุณน่ะ โอ้ยดีดึกดักดึกดักเลยวะ
โอ้
อืม หอมคุณเนาะ แซ่บ มาแม่ลามากินมามา
บนมาทู
อืมบ่เคยกินบ่บ่เคยกินก็มากิน
อืม ครับดูไลฟ์
อืม
<coughs> อย่าลืมครับเด้อ อยากเฮ็ดกินลองเบิ่ง เอามาปั่น อยากให้มันแข็งตัวไว้ก็จะใช้น้ำหลาย อืม
พ่อแม่มันอยากกินตะกี้ก็
อืม มา อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากติดตามช่องไว้แน่ อีสานบ้านโคกลาว กดไลค์กดแชร์
กดติดตามหน่อยแน่
โอกาสหน้าก็จะหาแนวมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีก โดยเฉพาะอาหารโบราณโบราณนี่ล่ะ ที่มันสิกำลังสิสูญหายจากพี่น้องไป ผมก็สิสรรหามาเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆครับ มื้อนี้ก็ขอลาเท่านี้สวัสดีครับ
เป็นอย่างเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
เออ เด่นดุกดิกดุกดิกขึ้นมาหน่อยอีหลีเนาะ
<laughs> เอามาหน่อย
<laughs> ตั้งชื่อให้มาหน่อยแล้วกัน <laughs>